สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ผมจะพาพี่ๆมาเดินเล่นนะครับ อุ๊ย ผมเจออะไรอ่ะ ผมเจออะไรเอ่ย เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ๆดูนะครับ มาตรงนี้ครับ มาตรงนี้ ไหน มีอะไรให้ผมดูมั่งเนี่ย อุ๊ใบไม้ แต่ผมลืมบอกพี่ๆไปนะครับว่าผมมาชอบดูดอกไม้กับใบไม้มากเลยนะครับ ผมชอบธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆมาเดินข้างในซอยข้างๆบ้านผมนะครับ กับพี่สาวผม เนี่ยครับ ผมก็เดินเดินอู้อะไรอีกแล้วเนี่ย ผมเจออะไร เอ้า เจ้าหมา พี่หมา มีพี่หมาด้วย พี่บอกว่า อะไร เจ้ามนุษย์ เจ้ามนุษย์ มาทำไม เนี่ยผมไปดีกว่า ทักทายพี่หมาแล้วผมก็ไปเดิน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  ผมจะให้พี่ไปเดินดูรอบๆข้างๆในซอยนะครับ มีอะไรบ้างเนี่ยผมเดิน เดิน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 แล้วก็เดิน เอ้าเจออะไรอีกแล้ว ไม่มีอะไร แค่เดินดูเฉย แวะไปทั่วแล้วครับ ผมอะเนี่ย ตามตูดพี่ผมไปครับ เดิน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 แล้วก็เดิน เดิน เอ้า พี่ผมก็ห่วงแต่เล่นโรลเลอร์เบลดอย่างเดียวเลย เนี่ย อ้าวผมเจอดอกไม้อีกแล้วครับ ผมชอบดอกไม้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่พี่ๆนี่ ดอกไม้แล้วครับ แม่ผมก็กวนผมตลอดเวลาเลย เนี่ย ดูดอกไม้ครับ ผมชอบดอกไม้มากเลยครับ เนี่ยมาเด็ดดมเด็ดดม เด็ดเช้า เด็ดเย็น ผมเคยเด็ดเล่นเด็ดดม เด็ดดมมาครับ เคยเคยฟังเพลงนี้บ้างครับ โอ้ นั่งดีกว่า น่าจะสนุกดี
ไม่นั่งลูกไม่นั่งไปลุกขึ้นมา
เด็ด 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 เด็ดเช้า เด็ดเย็น ผมเคยเด็ดเล่น เด็ดดม เด็ดดม อ้าว พี่ผมหายไปไหนแล้วเนี่ย ปล่อยให้ผมนั่งคนเดียวอีกแล้ว อ่ะ เล่นอีกแล้ว ดอกหญ้า แต่ผมว่ามันสวยดีนะครับ ใครชอบเหมือนผมบ้างครับ ผมว่ามันสวยมากเลย อ้าว
อะไรให้เนี่ย
เนี่ยพี่ อ๋อ พี่ผมไปเด็ดดอกหญ้ามาให้ผมนี่เอง อันนี้ผมก็ชอบเล่นเหมือนกันนะครับ พี่ผมเอามาให้ ถือเล่น โอ้ สวย ไปแล้วครับ ผมลุกขึ้นไปก่อน เดินไป เดินเดินไป ไปพร้อมกับดอกหญ้า ดอกหญ้า <laughs> พูดผิดไปหน่อย เสียงก็สั่นเครือ แป๊บนึงนะครับ ผมว่าผมจะไปหาพี่หมาอีกรอบนึง เดี๋ยวอีกสักแป๊บนึง ผมก็เดินวนไปวนมาอีกนี่แหละเวียนหัวแล้วเนี่ย แม่ผมก็ถ่ายผมอยู่นี่แหละ อะไรเนี่ย ก็ขอเด็ดอีกสักดอกก็แล้วกันนะ อ่ะอึ๊บอึ๊บอึ๊บได้แล้วไป เอา ไม่เอาทิ้ง ทิ้งดีกว่า เอานั่งอีกแล้ว นั่งอีกแล้ว เมื่อยขาครับเดินไปเดินมาผมก็เมื่อยขาเป็นธรรมดาพี่ๆก็ต้องเข้าใจผมนะครับ ไป ไหน มีอะไรให้ผมดูบ้างเนี่ย
Bird bird อยู่ไหน bird bird อะ bird bird
ไม่มีเดินไป
bird bird
เดินไป เดิน กลับมาดูพี่หมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมว่าจะมาทักทายพี่หมาแต่พี่หมาเหมือนจะไม่รักผมเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่าบ๊ายบายนะครับพี่ๆ
ไปไหนไปไหน